Young
ปลากาลาสีเรือ
who was a
หรือกับ ในค้าทาส
slave owner,
นะครับ
slave trader.
พวกเราพระเจ้ายกโทษให้กับพวกเรามีพระคุณกับพวกเรา เหมือนกับ
Was
มีนักโทษคนหนึ่ง
there's a certain
จะกำลังจะถูกประหารชีวิต
who was
กษัตริย์ เข้ามาใน
about to be executed.
ในเอ่อในคุกแล้วบอกว่านี่
King came to the prison,
คุณ คุณเป็น อิสระแล้วไม่ต้อง
told him, "You are free now."
พ้นโทษประหาร เราจะดีใจไหมฮะ โอ้โห กราบลงนะ
The prison.
โอ้กษัตริย์เมตตาผมจริงๆแต่ถ้าสำหรับพระเยซูคริสต์เนี่ย
You are forgiven. Happy?
พระองค์เนี่ยมาบอกกับพวกเรา บอกว่า
Came to us.
นี่คุณชัยนรงค์ นี่คุณทอง นี่คุณแดนนี่ นี่คุณออฟ นะ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปคุณพ้นจากความบาป
You are
พ้นจากการโทษ การถูกพิพากษาตกในบึงไฟนรกชั่วนิรันดรแล้ว และไม่เพียงแค่นั้น เพราะว่าผมเนี่ย ยอมให้บุตรของผมเนี่ยคนหนึ่ง มารับโทษแทน
sent you my son
ถ้าเราฟังอย่างนั้นแล้ว เราจะมีความรู้สึกว่าอย่างไรครับ
in your
โอ้โห
How would you feel?
พระเจ้านั้นทำไมครับ อัศจรรย์ พระคุณของพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่จริงๆ คำถามของผมอยู่ที่ว่า ผู้หญิงคนนี้หรือพวกเรารับพระคุณของพระเจ้าได้ยังไง มีคำพูดคำหนึ่งที่ผู้หญิงคนนี้พูดบอกให้กับพวกเราได้เห็น
Please
อยู่ในข้อไหนครับ เขาเรียกพระองค์ ข้อสิบ
In verse ten,
นางนั้นทูลว่า
the woman
พระองค์เจ้าข้า ไม่มีผู้ใดเลย
no
เออพูดทำไม พระองค์เจ้าข้า ไม่มีผู้ใดเลย อะไรครับคำพูดที่ผู้หญิงคนนี้พูดเนี่ยโสสอบ่งบอกถึงหัวใจของการที่ผู้หญิงคนนี้ยอมรับ ว่าตัวเองผิด ยอมรับพระเยซูคริสต์เจ้า คือว่าคำว่า พระองค์เจ้าข้าในภาษาไทย แปลน่าจะแปลว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า หรือคำว่าหลอด นั่นเอง เราจำได้ไหมโรมบทที่สิบ ข้อสิบเอ็ด บอกว่าถ้าผู้ใด confess ว่าพระเยซูเป็นหลอด เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและเชื่อในใจผู้นั้นก็จะได้รับความรอด เป็นคำพูดที่พูดออกมาถึงความเชื่อเหมือนอย่างโจรที่พูดกับพระเยซูคริสต์พระองค์เจ้าข้าเมตตาผมด้วย เมื่อพระองค์ไปที่สวรรค์ พระเยซูหันไปบอกว่าคืนนี้เนี่ยเจ้าจะอยู่กับพวกเรากับเราในเมืองบรมสุขเกษม หญิงคนหนึ่งเข้ามาหาพระเยซูคลานเข้ามาหลบคน แล้วมาร้องไห้เสียใจเป็นหญิงโสเภณี
Because he,
เอาน้ำอบผ้าหอม
she
เทที่พระบาทของพระองค์เอาผมของนางเช็ด
used perfume to clean her
บรรยายแสดงออกถึงความ
feet
รู้สึก ถึงผิด
and use her hair.
บรรยายถึงแสดงออกถึงความรู้สึกที่ว่าตัวเองได้ทำผิดไปตัวเองไม่สมควรคู่ควร แต่พระเยซูคริสต์ก็บอกกับผู้หญิงนี้หญิงเอ๋ยหยุดหญิงเอ๋ยคำเดียวกัน
But Jesus told woman,
ไปเถอะบาปของเจ้าได้รับการ
go
ยกโทษ
your sin
ทุกคนจะรับพระคุณของพระเจ้า
forgiven. Everyone.
ได้เพียง ยอมรับว่าพระเยซูเป็นอะไรครับ เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า รับพระคุณของพระเจ้า มีศิษยาภิบาลคนหนึ่งเข้าไปประกาศในคุก มีใครเคยเข้าไปในคุกบ้าง
Anyone ever been inside a prison?
ประกาศนะไม่ใช่เข้าไป ติดคุกนะ พูดกับนักโทษคนหนึ่งผู้ชาย
Uh,
นี่ คุณพี่ครับ พระเยซูรักคุณนะ เออครับ พระเยซูยกโทษบาป
this little man,
ให้กับคุณทุกอย่างได้ที่คุณทำในอดีต
Jesus loves Jesus forgiven.
นักโทษคนนี้เนี่ยมอง
And this
อาจารย์คนนั้นแล้วบอกว่า
looked at that minister.
แน่ใจเหรอ
So are you sure?
คุณรู้ไหมว่า
Do you know
อดีตเนี่ยผมเป็นใคร
that you know who I am?
เขาเป็น นะ มือปืนรับจ้างฆ่าคนมาแล้วทั้งหมดสิบคน
He killed more than ten.
นักเทศน์คนนี้ไปเยี่ยม หลายครั้ง
This
พระวิญญาณทำงานในใจของเขา
minister to prison
วันหนึ่งเขาร้องไห้
forgiven.
และขอพระเจ้ายกโทษบาป เขาติดคุก ยอมลดโทษมาติดคุกตลอดชีวิต วันเกิดในหลวงลดโทษออกมานะอีกสิบกว่าปีออกมาถวายตัวเป็นนักเทศน์แล้วออกไปเทศนาเขาจะเทศเน้นถึงพระคุณ
He
พระเจ้า ที่มีต่อชีวิต
he he
ของมนุษย์ พระเจ้าล้างหมด และไม่เพียงแต่พระเจ้าล้างบาปของพวกเราเท่านั้นแต่พระเจ้ายังสามารถลืมได้มนุษย์นี้เนี่ย
Cleanses us.
ยกโทษแล้วลืมไหมฮะ
When
ผมยังจำได้เลยเออ
you
คนนั้นทำกับ ผม
I cannot remember
วันนั้นบางครั้งจดไปด้วย
person
เฮ้ยนะ
the
ขอพระเจ้าแก้แค้นแต่สำหรับพระเจ้าแล้วพระเจ้าล้างลบหมดทุกอย่าง
Yeah.
ไม่ว่าจะผิดมากบาปมากบาปน้อยบาปหนาบาป
But for the Lord,
เบา
no matter how big your sin is,
ทั้งคุณภาพและปริมาณ
no matter how thick
พระเจ้าพระคุณของพระองค์
what you have done, the grace of God
ยก ให้ทั้งหมด ได้และพระองค์สามารถลืม หรือเสมือนพวกเรา ว่าเราเองไม่เคยทำความผิดนี้มาก่อนเลยโอ้โห ขอบคุณพระเจ้าไหม แล้วทำไมเฉย ประการที่สามครับ ประการที่สาม ผมใช้คำว่า ดำเนินชีวิตภายใต้พระคุณของพระเจ้าไม่หมดนะครับอย่าเพิ่งในนิดหนึ่งอ่านพร้อมกันครับข้อที่สิบเอ็ด
Let's read verse eleven together.
พระ เยซูตรัส ว่าเราก็ไม่เอาโทษเจ้าเหมือนกัน จงไปเถิดและอย่าทำบาปอีกนะพระเยซูคริสต์พูดคำคำหนึ่งที่ดีมาก จงไปเถิดหมายความว่าอะไร อิสรภาพ พ้นโทษจากความตายการประหาร และอย่า ทำ ผิดอีกพระเยซูเตือนผู้หญิงคนนี้ด้วยความรักและความห่วงใยว่า เมื่อเรายกโทษบาปให้กับคุณแล้ว สิ่งที่คุณควรจะทำต่อไปนั่นก็คือว่าคุณจะต้องหยุดกระทำความอะไรครับผิดบาป ชีวิตของพวกเราได้พระคุณของพระเจ้า และชีวิตของพวกเราเดินอยู่ภายใต้ร่มพระคุณของพระเจ้านั้นเราเองจะต้องกลับไปทำบาปไม่ได้ ไม่ฉะนั้น นะเหตุการณ์ที่ร้ายกว่านั้นจะเกิดขึ้นกับชีวิตของพวกเราที่เป็นคริสเตียนเรารู้ได้ยังไงเออพลิกไปที่ถามว่าผม พูดเอง ในบทที่ห้า ข้อที่สิบสี่ บทที่ห้าข้อที่สิบสี่บอกว่า ภายหลังพระเยซูได้พบคนนั้นในบริเวณพระวิหารและตรัสกับเขาว่านี่แน่เจ้าหายโรคแล้วอย่าทำบาปอีกมิฉะนั้น เหตุร้ายกว่านั้นจะ เกิดขึ้นกับเจ้ามีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ที่สระน้ำเขารอมาสามสิบแปดปีโอ้ ผมรอ นะ พวกเรารอปีหนึ่งก็ทำไมครับ ก็เบื่อสองปีนี่สามสิบแปดปี วันหนึ่งพระเยซูมา ยกแค่เดินไปเขาหายทันที เขามาพบพระเยซูคริสต์อีกที่ในบริเวณพระวิหาร แล้วพระเยซูบอกเขานี่นะคุณ หายโรคแล้ว อย่าทำบาปอีก มิฉะนั้นความทำไมครับเหตุการณ์ร้ายจะเกิดขึ้นมีอะไรบ้างที่เหตุร้ายมากกว่านะสิ่งที่ผู้ชายคนนี้ทำและทนทุกข์มาถึงสามสิบแปดปี กำลังบอกพวกเราทุกๆคนที่เป็นคริสเตียน พระคุณของพระเจ้ามีต่อเราแล้ว เราเองจะต้องดำเนินชีวิตภายใต้พระคุณของพระเจ้าพระเยซูกำชับ บอกกับพวกเราว่าเราจะต้องหยุดเราจะต้องเลิกกระทำอะไรครับความผิดบาป เราเคยปากร้าย เมื่อเรามารับพระคุณของพระเจ้าเราต้อง ทำไมฮะหยุด เราเคยเล่นการพนัน ติดเหล้าสูบบุหรี่เมื่อเรามารู้จักกับพระเจ้าแล้ว เราเองจะต้อง เลิก เราเคยเนี่ยมีรูปเคารพโอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้บูชาแต่เมื่อเรามารู้จักพระเจ้าแล้วเราเองจะต้องทำไมครับทิ้งสิ่งเหล่านี้เมื่อก่อนเราเคยขโมย นะเคยพูดโกหกเมื่อเรามารู้จักกับพระเจ้าแล้วเราจะต้อง หยุด ทั้งหมด นะคำถามของผมอยู่ที่ว่า เราสามารถหยุดและมีชัยชนะอยู่เหนือความบาปนั้นได้ไหม มีเรื่องหนึ่งที่อ่านจากหนังสือพิมพ์นะเขาบอกว่า นักโทษ
I read
ที่
an article
มีคดีติดยาเสพติดแล้วเข้าไป
that the convicts who are drug addicts
ในคุก แล้วเมื่อติดคุกมาแล้ว
go into
ถูกปล่อยออกมาเนี่ยเขาบอกว่าเปอร์เซ็นต์ส่วนมากจะกลับอะไรครับ
prison. They come out of prison, they,
กลับมาติดยาแล้วติดคุกอีก
return to
เขาเลยทำการบ้านให้นักจิตวิทยา นักสังคมสงเคราะห์ไปศึกษาดูว่าอะไรเป็นเหตุ เขาค้นพบความจริงหนึ่ง
They
เพราะว่าเขากลับไปแล้วอยู่ใน
uh,
อะไรนะสังคมสภาพแวดล้อมนี่เหมือนเดิม นะสองเขากลับไปแล้วเนี่ยเขาไม่มีอาชีพ เขาเลยต้องไปยึดอาชีพอะไรครับค้าและคนที่ค้าก็จะทำไมฮะ แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุด นักสังคมสงเคราะห์และจิตวิทยาก็บอกว่าเพราะว่ามนุษย์เนี่ยเลิกยาเสพติดติดคุกแล้วออกมาแล้วเนี่ยกลับไปติดอีกทั้งนี้ก็เพราะว่ามนุษย์ขาดกำลังภายในจิตใจ
When
ที่ไม่สามารถที่จะมีชัยชนะอยู่เหนือยาเสพติดเหล่านั้นได้
out of prison, they they
พี่น้องครับเมื่อเรา
they're
เอง
still addicted to drugs,
รับเราเองเป็นทาสของบาป
still
โดยพระคุณของพระเจ้าโดยได้รับการล้าง ชำระ ยกโทษบาปแล้วเราดำเนินชีวิตภายใต้พระคุณพระเยซูบอกว่าอย่าให้เราทำความผิดเนี่ย
Do not
เราทำได้ไหมตอบว่าได้เพราะว่าเมื่อพระเจ้าล้างเราแล้วพระเจ้าชำระเราแล้วพระเจ้า
God has washed us, God has
เปลี่ยนแปลงหรือประทานชีวิตใหม่ให้กับพวกเรา
given us a new
เรามีธรรมชาติใหม่
We still
ที่เรา เรียกตามภาษาพระคัมภีร์ว่าการบังเกิดใหม่เรามีธรรมชาติใหม่ไม่เพียงแต่นั้นพระเจ้ายังส่งผู้ช่วยมาให้กับพวกเราอยู่ประทับภายในชีวิตของพวกเราด้วยผู้ช่วยนี้จะสอนเราผู้ช่วยนี้เนี่ยจะให้เราสำนึกถึงความผิดบาปเมื่อเราได้ทำความผิดนะผู้ช่วยนี้เนี่ยจะช่วยให้เราเองเนี่ยมีกำลังมีพลังมีฤทธิ์เดชในการดำเนินชีวิตนั่นก็คือพระวิญญาณ
have a new nature.
บริสุทธิ์และไม่เพียงแต่นั้นพระเจ้าประทานอะไรครับ พระคัมภีร์เป็นคู่มือให้กับพวกเราสอนว่าเราเองควรจะทำอย่างไรนะเราคริสเตียนเราควรจะพูดยังไงคริสเตียนควรจะคิดค่านิยมแบบคริสเตียนยังไงคริสเตียนควรจะมีชีวิตอย่างไรทั้งหมดนี้บันทึกเราอ่านเป็นยาบำรุงฝ่ายวิญญาณจิตให้เรามีกำลังขึ้นในการที่มีชัยชนะอยู่เหนือการทดลองและความผิดบาป
Medicine to give to your
และ สิ่งที่สำคัญพระเจ้าประทานพี่น้องให้กับพวกเรา
God
ที่คอยทำไมครับคอยเตือนเรา
has
ให้กำลังใจกับเรา หนุนใจเรา
to
ช่วยเหลือเรา
to
เพื่อเราจะได้ดำเนินชีวิต อย่างมี ชัยชนะได้ พระคุณอันมหัศจรรย์ ของพระเจ้าที่มีต่อพวกเราทุกคน เราทุกคนเป็นคน บาป ทุกคนยอมรับไหมฮะ
ยอมหรือเปล่า
จุดสำคัญที่มนุษย์ไม่รับพระคุณของพระเจ้าถ้าไม่ยอมรับว่าผิด ประการที่สอง
Mercy.
พระคุณของพระเจ้ามีแก่พวกเราทุกคน และประการสุดท้าย ดำเนินชีวิตภายใต้พระคุณของพระเจ้า พระเยซูคริสต์บอกว่า จงไปเถิด อิสระ และอย่า ทำความผิดอีก หลายครั้งผมอ่านตอนนี้แล้วเนี่ย ผมต้องร้องไห้ เพราะ มีบางครั้งในชีวิตของผมได้กระทำความผิดบาป
Sometimes
ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน
Yes.
พี่น้องครับในวันนี้ พระคำของพระเจ้านั้นได้พูดอะไรกับเรา ถ้าเราฟัง แล้วผ่านไป เราจะไม่ได้รับอะไรทั้งสิ้น แต่เราฟัง พระคำสะท้อนบอกกับพวกเราเตือนเรา ให้เราตอบสนองบอกกับพระองค์ อธิษฐานกับพระองค์นะครับ ข้าแต่พระเจ้า ไม่มีคำใดที่ข้าพระองค์อยากจะบอกกับพระองค์ นอกจากคำคำว่า ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ ที่พระองค์ทรงยกโทษ บาปแก่ข้าพระองค์ พระองค์เจ้าข้า ช่วยข้าพระองค์ ที่จะดำเนินชีวิต ภายใต้พระคุณ อย่างเหมาะสม เป็นที่ถวายเกียรติยศแด่พระองค์ ขอบคุณ ขอบคุณ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน